สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทพูดของเราวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันแบบชิลๆ เป็นกันเอง ในหัวข้อที่ฟังดูอาจจะจริงจังนิดหน่อย แต่ผมรับรองว่ามีความน่าสนใจมากๆแน่นอนครับ หัวข้อของเราคือ ความเป็นมาของอาชีพวิศวกร ถ้าเราพูดถึงคำว่าวิศวกร หลายคนอาจจะนึกถึงคนที่ใส่หมวกแข็ง ทำงานกับเครื่องจักร ใช้คอมพิวเตอร์ หรือออกแบบตึกใหญ่ ๆ แต่จริง ๆ แล้ว อาชีพวิศวกรมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานกว่านั้นมากครับ และมันก็เกี่ยวข้องกับความพยายามของมนุษย์ ในการแก้ปัญหา พัฒนาสิ่งประดิษฐ์ และทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น เริ่มจากจุดเริ่มต้นกันก่อนเลยครับ ย้อนกลับไปหลายพันปีก่อน สมัยอียิปต์โบราณ หรือเมโสโปเตเมีย มนุษย์เริ่มสร้างสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ เช่น พีระมิด หรือเขื่อนดินขนาดใหญ่ การก่อสร้างพวกนี้ต้องใช้ทักษะและความเข้าใจทางด้านคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ และการวางแผนอย่างมาก ถึงแม้ตอนนั้นเขาอาจจะไม่ได้เรียกตัวเองว่าวิศวกร แต่สิ่งที่พวกเขาทำก็คืองานวิศวกรรมในรูปแบบแรก ๆ นั่นเองครับ หลังจากนั้นในยุคกรีกและโรมันโบราณ งานวิศวกรรมก็เริ่มพัฒนาไปอีกขั้น มีการสร้างถนน ระบบน้ำสะอาด สะพาน และอาคารขนาดใหญ่ เช่น วิหาร หรือโรงละครกลางแจ้ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องใช้ความรู้ทางวิศวกรรมอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างและวัสดุก่อสร้าง หนึ่งในตัวอย่างที่โด่งดังคือ Aqueducts ของโรมัน เป็นระบบลำเลียงน้ำที่ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งยังคงใช้งานในบางส่วนของยุโรปมาจนถึงยุคกลางเลยทีเดียวครับ เข้าสู่ยุคกลาง งานวิศวกรรมยังคงมีอยู่ แต่เน้นไปทางงานทหาร เช่น การสร้างป้อมปราการ เครื่องยิงหิน เครื่องยิงธนูยักษ์ต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นวิศวกรรมเชิงกลมากขึ้น พอเข้าสู่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา มีการกลับมาศึกษาองค์ความรู้เดิมของกรีกและโรมัน วิศวกรรมจึงได้รับการพัฒนาอย่างมาก หนึ่งในบุคคลสำคัญในยุคนี้คือเลโอนาร์โด ดาวินชี เขาไม่ได้เป็นแค่ศิลปินเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นนักออกแบบเครื่องจักรที่ล้ำยุคมากๆ ต่อมาในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม วิศวกรรมกลายเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงสังคม มีการประดิษฐ์เครื่องจักรไอน้ำ รถไฟ เครื่องยนต์ และเครื่องมือในการผลิตสินค้าในโรงงาน ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้อาชีพวิศวกรเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ อาชีพวิศวกรเริ่มถูกกำหนดบทบาทอย่างชัดเจน มีการก่อตั้งสถาบันวิศวกรรมต่างๆ ขึ้นทั่วโลก เช่น Institution of Civil Engineers ที่อังกฤษ หรือ ไอ อี อี ที่สหรัฐอเมริกา มีการจัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัย และรับรองวิศวกรในสาขาต่างๆ จากเดิมที่วิศวกรมีไม่กี่สาขา เช่น วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมเครื่องกล แต่พอโลกพัฒนาไปเรื่อยๆ เราก็ได้เห็นสาขาใหม่ๆ ตามมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมเคมี วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมซอฟต์แวร์ วิศวกรรมสิ่งแวดล้อม และอื่นๆ อีกเยอะเลยครับ ทุกวันนี้วิศวกรมีบทบาทแทบทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนน ระบบสื่อสาร ดาวเทียม หุ่นยนต์ ไปจนถึงการออกแบบระบบ เอ ไอ หรือระบบพลังงานสะอาดครับ นอกจากการแก้ปัญหาทางเทคนิค วิศวกรยุคใหม่ยังต้องมีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ จริยธรรม และการสื่อสารอีกด้วย เพราะหลายครั้งสิ่งที่พวกเขาออกแบบไม่ได้มีแค่ผลกระทบต่อระบบเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อชีวิตผู้คนและสิ่งแวดล้อมโดยตรง ตัวอย่างง่ายๆ ที่เรานึกถึงได้ เช่น วิศวกรที่ออกแบบสะพานหรืออาคาร เขาต้องคิดถึงความปลอดภัย การใช้งานในระยะยาว ต้นทุนการก่อสร้าง และผลกระทบต่อชุมชนรอบข้างด้วย หรือในแวดวงเทคโนโลยี วิศวกรซอฟต์แวร์ที่เขียนแอปพลิเคชัน ก็ต้องคิดถึงประสบการณ์ผู้ใช้ ความเป็นส่วนตัวของข้อมูล และความปลอดภัยของระบบ บทบาทของวิศวกรนั้นจึงเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยครับ จากนักแก้ปัญหาทางกลไกในอดีต กลายมาเป็นนักสร้างสรรค์นวัตกรรมในปัจจุบัน และจะยังคงมีความสำคัญต่อการพัฒนาของมนุษยชาติในอนาคตต่อไป สุดท้ายนี้ผมอยากชวนทุกคนลองมองรอบตัวดูครับ แล้วคุณจะเห็นว่าสิ่งต่างๆ ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน แทบทุกอย่างล้วนมีวิศวกรอยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ที่เราถือ รถที่เราขับ บ้านที่เราอยู่ หรือแม้แต่ระบบอินเทอร์เน็ตที่เรากำลังใช้ฟังผมพูดอยู่ตอนนี้ หวังว่าบทพูดนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจ และเห็นคุณค่าของอาชีพวิศวกรมากขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ